สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับดาวพระเสาร์ที่กำลังเดินโคจรวิกลคติพักองศา ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของชาวราศีมิถุนกันบ้างค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีมิถุนกันสักนิดนึงก่อนค่ะ สำหรับราศีมิถุนนั้นถือว่าเป็นราศีปลายธาตุลมนะคะ มีดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการสื่อสารเป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงส่งอิทธิพลให้ชาวราศีมิถุนนั้น มักจะมีความแคล่วคล่องว่องไว มีความเฉลียวฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบและสติปัญญาที่ดี มีความสามารถในการพูด การคิด การอ่านและการเขียนที่ดี เรียนรู้เร็ว แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง กล้าแสดงออก มีมนุษยสัมพันธ์ดี มีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมแล้วก็กับบุคคลอื่นๆได้เป็นอย่างดีค่ะ อีกทั้งยังมีคำพูดที่เป็นอาวุธอีกด้วยนะคะ มักจะเป็นนักคิด นักวิเคราะห์ นักพูด นักร้อง นักขาย รวมไปจนถึงบุคคลที่ใช้คำพูดในการประกอบอาชีพค่ะ อีกทั้งยังมีความสามารถในการติดต่อประสานงานสูง มีพรสวรรค์ดีและหยิบจับทำอะไรได้หลายๆอย่างในคราวเดียวกันอีกด้วยนะคะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในช่วงที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรวิกลคติพักองศา เป็นเวลาโดยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกวันหรือว่าประมาณสี่เดือนนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ซึ่งอิทธิพลของดาวพักองศานั้น ก็หมายถึงพลังงานของดวงดาว จะถูกดึงรั้งสวนกระแสการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า หรืออีกนัยหนึ่งก็คือการถอยหลังของดวงดาวนั่นเองค่ะ โดยครูโหรท่านกล่าวว่า หากเราจะฝืนกำลังของดวงดาว โดยผลักดันเพื่อให้ทุกอย่างเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเราก็จะต้องใช้กำลังบังคับขู่เข็น ซึ่งถือว่าไม่เป็นผลดีค่ะ และในระยะที่ดวงดาวเดินโคจรวิกลคติพักองศานั้น เราควรจะปล่อยให้เป็นไปตามกระแสของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือการชะลอตัว การรอคอย การพักผ่อน การย้อนกลับ การใคร่ครวญไตร่ตรอง การทำซ้ำ การตอกย้ำความคิด การเก็บกวาดสิ่งที่รกรุงรังรวมไปจนถึงการกลับคืนสู่ถิ่นฐานค่ะ ซึ่งนิยามในทางโหราศาสตร์ ก็ได้กล่าวถึงดาวเสาร์ไว้ว่า โทษทุกข์ให้ทายเสาร์ และโดยทั่วไปนะคะ เมื่อดาวพระเสาร์เดินโคจรวิกลคติพักองศา ก็มักจะส่งผลให้โดยภาพรวมค่ะ มักจะเกิดโจรผู้ร้ายชุกชุม รวมถึงมักจะเกิดความเสียหายกับชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนได้โดยง่ายอีกด้วยค่ะ สำหรับชาวราศีมิถุนนั้นนะคะ ถือว่าดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะค่ะ ซึ่งเรือนมรณะนั้นนะคะ ก็จะหมายถึงสุขภาพพลานามัย หมายถึงการเจ็บป่วย หมายถึงภัยอันตราย การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง การเดินทางไกล และยังหมายถึงมรดก พินัยกรรม รวมไปจนถึงทรัพย์ที่ได้จากการเสียชีวิตหรือว่าการสูญเสียค่ะ อีกทั้งยังหมายถึงเงินชดเชย เงินประกันชีวิต หรือว่าเงินประกันภัยอีกด้วยนะคะ และเมื่อดาวพระเสาร์เดินโคจรวิกลคติพักองศา ก็อาจจะส่งผลให้เรื่องดังกล่าวข้างต้น เช่นอาจจะเป็นแผนในเรื่องของการดูแลสุขภาพพลานามัย แผนในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานหรือว่าเรื่องบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรืออาจจะเป็นแผนในการเดินทางนะคะ หรือบางทีก็อาจจะเป็นพวกเงินชดเชยต่างๆที่กำลังรออยู่นะคะ ท่านก็อาจจะมีเหตุให้ต้องสะดุดติดขัด ต้องเลื่อน ต้องรอคอยเป็นต้นค่ะ อีกทั้งในช่วงนี้นะคะ หากท่านจะทำอะไร โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลสุขภาพพลานามัยของตัวท่านเอง หรือว่าบุคคลใกล้ชิดนะคะ หรือว่าการวางแผนการรักษาต่างๆ ขอให้ท่านมีความรอบคอบเป็นพิเศษค่ะ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ เช่น อย่ารักษาอยู่โรงพยาบาลเดียว หรือว่าอย่าเชื่อคำแนะนำของหมอเพียงคนเดียว รวมไปจนถึงให้ระวังการรักษาที่ผิดพลาด หรือว่าการได้รับคำแนะนำที่ผิดพลาด หรือแม้กระทั่งการกินยาผิดเป็นต้นค่ะ อีกทั้งเมื่อดาวใหญ่อย่างดาวพระเสาร์เดินโคจรวิกลคติพักองศาในเรือนสุภะนะคะ ซึ่งคำว่าสุภะนั้นก็จะหมายถึงบุพการี ญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ครูอาจารย์ รวมไปจนถึงเจ้านายนะคะ ดังนั้นในช่วงเวลาประมาณสี่เดือนจากนี้ไป ท่านก็ควรจะดูแลรักษาสุขภาพพลานามัยของท่านบุพการี ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในอุปการะของท่านให้ดีๆนะคะ เพราะอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าอาจจะเกิดการสูญเสียขึ้นได้ค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการเสนอผลงาน หรือว่าโครงการใดๆในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคม จนถึงวันที่สี่พฤศจิกายนนี้นะคะ ท่านควรจะตรวจสอบให้ละเอียดรอบคอบเป็นพิเศษค่ะ หรือหากเป็นไปได้นะคะ ท่านจะชะลอตัวไว้ก่อนก็ดีค่ะ อีกทั้งผู้ที่ต้องการลงทุน และต้องใช้เงินลงทุนเป็นจำนวนมาก รวมถึงการขยับขยายกิจการ ท่านก็ควรจะคิดไตร่ตรองให้รอบคอบให้มากๆเช่นกันค่ะ โดยครูโหรท่านได้กล่าวว่า เมื่อดาวใหญ่พักองศา ควรจะเลื่อนการริเริ่มโครงการใหญ่ๆออกไปก่อนค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดข้อผิดพลาด แล้วก็เกิดปัญหาต่างๆให้จุกจิกกวนใจได้มากกว่าที่จะสะดวกราบรื่นนั่นเอง อีกทั้งเมื่อดาวพระเสาร์เดินโคจรวิกลคติพักองศา หากเราจะทำอะไรนะคะ เราควรจะต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนที่จะลงมือทำค่ะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดนั่นเอง และหากเรามีสิ่งที่ค้างค้างอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ในช่วงนี้ก็สามารถนำมาสานต่อ เพื่อทำให้สำเร็จได้ค่ะ สำหรับท่านที่มีสินค้าค้างสต็อกอยู่นะคะ ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่สามารถระบายสินค้าเก่าๆได้ดีค่ะ ท่านที่ต้องการกระแสเงินสด ท่านสามารถนำสินค้าค้างสต็อกต่างๆออกมาระบายในช่วงนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจว่าท่านจะกลับคืนสู่ถิ่นฐานบ้านเกิดในช่วงนี้ดีหรือไม่ ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการโยกย้ายกลับคืนสู่ถิ่นฐานค่ะ อีกทั้งท่านที่ได้เลิกร้างห่างไกลกับคนรักไปนะคะ และท่านอยากจะง้อขอคืนดี ในช่วงนี้ก็ถือว่าง้อคืนดีแล้วหวังผลได้เลยค่ะ สำหรับเรื่องความรักนั้นนะคะ ก็ถือว่าการได้พบกันได้รักกันนั้นก็ถือว่าเป็นวาสนาค่ะ ส่วนการเลิกราต่อกันนะคะ ก็ถือว่ามันเป็นโชคชะตา แต่ถ้าหากได้รีเทิร์นกลับมา ก็ถือว่าเป็นพรหมลิขิตค่ะ สำหรับการเดินโคจรวิกลคติพักองศาของดาวพระเสาร์นั้นนะคะ ก็จะไม่ได้มีแต่เรื่องแย่ๆหรือว่าสิ่งที่เป็นข้อควรระวังเท่านั้น โดยจะมีข้อดีเป็นพิเศษสำหรับบางท่านที่มีดาวพระเสาร์ในพื้นดวงกำเนิดพักองศาค่ะ โดยจะถือว่าช่วงเวลาสี่เดือนต่อจากนี้ไปนะคะ โดยที่ดาวพระเสาร์ที่เดินโคจรบนท้องฟ้านั้น เดินโคจรสอดคล้องกับดาวพระเสาร์ในพื้นดวงกำเนิดของท่านค่ะ สำหรับท่านที่อยากทราบว่าในพื้นดวงกำเนิดของท่านนั้น มีดาวพระเสาร์พักองศาอยู่หรือเปล่านะคะ ท่านก็สามารถเข้าไปผูกดวงได้เองฟรีเลยค่ะ ที่เว็บไซต์พยากรณ์ ดอทคอม นะคะ โดยเลือกวิธีการผูกดวงแบบสุริยญาต แล้วให้ท่านดูในบรรทัดที่บอกรายละเอียดของดาวพระเสาร์ค่ะ หากมีตัวอักษรย่อพอพานปรากฏอยู่ แสดงว่าท่านมีดาวพระเสาร์ในพื้นดวงกำเนิดพักองศานะคะ ซึ่งก็จะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีสำหรับท่านเลยค่ะ ว่าในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงวันที่สี่พฤศจิกายนนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาโดยประมาณสี่เดือน ว่าสิ่งที่ท่านปรารถนานั้นจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สำเร็จในเรื่องของกิจกรรมการงาน การเงิน แล้วก็ท่านที่คิดที่จะทำการซื้อขายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้าน ที่ดิน รถยนต์ รวมไปจนถึงอสังหาริมทรัพย์อื่นๆ และสิ่งอื่นๆที่ท่านปรารถนานอกจากนี้นะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยค่ะ อีกทั้งท่านที่มีดาวพระเสาร์พักองศาในพื้นดวงกำเนิดในช่วงนี้นะคะ หากท่านกำลังรอข่าวดีจากแดนไกล รอผลประโยชน์ตอบแทนเก่าๆ รอในเรื่องของมรดก รอเงินชดเชย หรือว่ากำลังเตรียมการที่จะทำการย้ายที่อยู่ที่ทำงาน หรือว่าย้ายถิ่นฐานนะคะ หรือแม้กระทั่งการวางแผนในเรื่องของการรักษาอาการป่วยไข้ ทั้งของตัวท่านเองแล้วก็ของบุพการี หรือว่าผู้ใหญ่ที่ท่านทำการอุปการะอยู่นะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะประสบความสำเร็จและเป็นไปตามแผนการที่ท่านได้วางเอาไว้ค่ะ โดยครูโหรท่านกล่าวไว้ว่า ท่านที่มีดาวพระเสาร์ในพื้นดวงกำเนิดพักองศา ในช่วงสี่เดือนต่อจากนี้นะคะ ก็จะเปรียบเสมือนดั่งว่า โอกาสที่เคยได้ผ่านเลยไป ก็จะย้อนกลับมาหาท่านอีกครั้งค่ะ เหมือนกับคนที่ตกรถโดยสารเพราะไปไม่ทันเวลา แต่ว่ารถโดยสารคันนั้นได้ย้อนกลับมารับอีกครั้งนั่นเองค่ะ และสำหรับบางท่านนะคะ ก็อาจจะหมายถึงโอกาสที่ได้ตักตวงเอาไว้แล้ว แต่ว่าท่านตักตวงได้เพียงบางส่วน ยังได้ไม่จุใจนะคะ และคิดว่าโอกาสนั้นได้เลยไปแล้ว แต่กลับเป็นว่าโอกาสนั้นจะย้อนกลับมาหาท่านอีกครั้ง เพื่อให้ท่านได้ตักตวงเพิ่มเติมค่ะ ก็เปรียบประดุจดังว่าเหมือนที่โบราณเขาว่าไว้นะคะ ว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก ท่านเองก็อาจจะรีบตักตวงไว้แล้ว แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีเพียงขันเล็กๆที่จะตักตวง อาจจะทำให้ได้น้ำไว้ยังไม่จุใจค่ะ ในช่วงที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศาแบบนี้นะคะ ก็เปรียบเสมือนดังว่าน้ำก็กลับขึ้นมาอีกครั้ง ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าท่านจะใช้เพียงขันเล็กๆใบเดิม หรือว่าจะหากระป๋องมาเพิ่ม หรือจะหาคนมาช่วยตักเพิ่ม ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของท่านแล้วล่ะค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนี้นะคะ ถือว่าเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้น ก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่า ดาวพระเสาร์ที่เดินโคจรวิกลคติพักองศา ในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ ไปจนถึงวันที่สี่พฤศจิกายนนี้ จะให้คุณหรือว่าให้โทษกับดวงชะตาของท่านมากน้อยเพียงใด ท่านก็อาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่าน หรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างนะคะ โดยหลวงปู่ล่าท่านเคยกล่าวไว้ว่าบุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเรา ช่วงไหนที่ดวงเราไม่ดี บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับจนเกินไป และในช่วงไหนที่ดวงเราดี บุญก็จะช่วยอุ้มชูดวงชะตาของเรา ให้ดวงเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ และสำหรับการทำบุญนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ก็ล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเลยละค่ะ โดยอาจารย์กบก็จะขอแนะนำวิธีเพิ่มเติมในช่วงสี่เดือนถัดจากนี้ที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรวิกลคติพักองศานะคะ โดยครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่าในปีใดก็ตามที่ดาวเสาร์เดินจรเสียกับดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นการเดินจรพักองศาของดวงดาว หรือว่าเป็นกาลกินีตามหลักทักษา หรือเดินจรในเรือนให้โทษกับดวงชะตานะคะ ก็จะนิยมทำบุญแก้เคล็ดดวงดาวค่ะ สำหรับการแก้เคล็ดดาวเสาร์นั้นนะคะ ครูบาอาจารย์ก็แนะนำว่าให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับศพนะคะ ยกตัวอย่างเช่นทำบุญเกี่ยวข้องกับเมรุเผาศพ ผ้าห่อศพ โลงศพ หรือว่าทำบุญกับศพไร้ญาติ แล้วก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ ขอให้มีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ให้ผีสางปกป้องให้รอดพ้นจากโพยภัย และท่านจะหยิบจับทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จได้โดยง่ายค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีมิถุนทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกันทุกท่านเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินรับจองคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ